หากท่านไหนที่อยากจะซื้อแล้วก็อยากจะมีผิวขาวออร่าแบบพรีเซนเตอร์ของเราค่ะ คุณสามารถเข้าไปได้เลยที่บิวเทียมตอนนี้มีจัดจำหน่ายแล้วนะคะ เรียกได้ว่าหลากหลายรายการมากๆ ผลิตภัณฑ์ในเครือของ Beauty Log ของเรานั่นเองค่ะ
โอ้ยสวยเกิน เฮ้ย ฮึบหน่อยฮึบ ฮึบ ชาลอตฮึบก่อน หรือว่ามุมเฉยๆ โอ้สวยมาก สวยเกินจึ้งมาก
ซึ่งแน่นอนว่าอย่างที่เราบอกกันนะคะว่าผลิตภัณฑ์ค่ะ ทั้งตัว CC Bright Up นะคะ Body Cream แล้วก็ BB Aura Bright Body Cream ของเราเดียวค่ะ ที่เรียกได้ว่า 3 in 1 มากๆ ทั้งบำรุงทาแล้วผิวขาวอย่างต่อเนื่องด้วยนั่นเอง สารสกัดจากแซลมอน DNA ค่ะ เมือกหอยทากวิตามิน B5 หรือว่าจะเป็นสารสกัดจากเปลือกส้มป่อน
ทุกคนวันนี้น้องนักเรียนมาเยอะมากเลยอะ
วิตามิน B3 วิตามิน C อาร์บูติน และกลูตาไทโอนนั่นเองค่ะ ที่เรียกว่าฟื้นฟูผิวนะคะลดเลือนจุดด่างดำรอยดำรอยแดงภายในหลอดเดียว อัดแน่นมากๆ กับ Beauty Lock ค่ะ
คนคะเดี๋ยวจะเปลี่ยนเดี๋ยวจะสลับเครื่องไลฟ์นะคะ รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะสลับเครื่องไลฟ์เครื่องใหม่
ชุดนี้ข้างในถ้าเหงื่อออกก็คือ
คุณชาลอตเอาขวดใหญ่อันนั้นไหมคะ
ร้อนสุดๆ คือเราหามุมไลฟ์แบบสู้ชีวิตสุดๆ เอา <laughs> ทำไงดี
ไม่เป็นไรใช้เครื่องนี้ไลฟ์แหละ
รวมตรงนี้ค่ะทุกคนรวมตรงนี้เลย เดี๋ยวให้น้องไปถ่ายตรงบูธก่อนนะคะไม่แน่ใจว่ายังคงต้องเข้าไปในวิวเทียมหรือเปล่า เหมือนน้องๆแกหลายๆคนก็เหมือนแบบว่าได้ถ่าย
บอกน้ำให้หน่อยว่าประกาศรวมพล ใช่ประกาศรวมพล บอกแล้วใช่ไหม
ถ้าเราจะไปไหนอะเราก็ต้องอยู่ตรงนี้ <laughs> คุณลองชี้
อะไรคือคุณลองชีส อันนี้น่าจะสคริปต์สัมภาษณ์ แล้วเราก็ โอเค คนคะไม้สั่น ใช่เดี๋ยวรอทาง <coughs> จะให้แอดมินประกาศให้นะคะ
รอบๆเหรอเดี๋ยวให้ดูแป๊บนึง
สั่นนิดนึงมาขออนุญาต
อันนี้คือ เอาใหม่ เอาใหม่ ให้ดูใหม่ หนึ่ง หนึ่ง สองสาม
อยู่วันนี้ดีกว่าเมื่อวันก่อนนะเสียงนะ ทุกคนคะเดี๋ยวน้องให้สัมภาษณ์เสร็จแล้วเดี๋ยวน้องไปถ่าย ถ่ายในไทยเชลบิวในบิวเทียมนะคะแล้วน้องก็จะออกมารวมพล ครั้งนี้เดี๋ยวเราขอ
โอ๊ย
ดูไหม
ปวดหลัง จบ
ที่น้ำดามไว้อะที่น้ำดามไว้อะ
สวย
ประกาศได้เลยบอกว่าแฟนคลับอย่าเพิ่งกลับ สวยแต่วันนี้ชุดสวยนะคะ
เราอยากใส่ได้บ้าง
แต่เราก็อยากใส่ด้วยบ้าง คนค่ะแฟนคลับที่มาหน้างานอย่าเพิ่งกลับกันนะคะเดี๋ยวรอน้อง
เอ้ยเป็น yes
<coughs> ให้สัมภาษณ์
ช่วยกระจายข่าวหน่อย
ถ่ายวิดีโอ แล้วก็เดี๋ยวทางแบรนด์จะมาว่าเดี๋ยวจะให้น้องไปถ่ายในช็อปบิวเทียม
ต่อมาอีก
ของเชลหลอกนะคะ
ไอเด็กตั้งใจงานสุดๆ
ใช่วันนี้กราบหุ่นจริงๆหุ่นแบบนี้ หมูกระทะไม่ได้
กินข้าวยังนะ
บังไหมเอาพี่ นี่พี่จะบอกชานะว่ามี รวมพลที่นี่นะเขาไม่ได้บอกเลยนะ
รู้ยังนะ เดี๋ยวเพิ่ง น้องอันนี้สคริปต์อยู่เดี๋ยวลืม เอา <laughs> รวมตรงนี้นะคะทุกคน ใครที่อยู่หน้างานก็ฝากกระจายข่าวกันด้วยนะคะ
และ ถ่ายก็ได้ถ่ายที่งานก็ได้
โอ้ วันนี้แต่งหน้าสวยจริงไอเด็กสวยยังไงพยายังไงก็เป็นไอเด็กน้อยอยู่ดี หนูโดนบีบแขนนะทุกคนหนูขอฟ้อง บีบแบบนี้กะให้เขียวเลยมั้ง
ยังไม่แน่ใจยังไม่แน่ใจรวมที่อะไรอ่ะที่ขอ
อ๋อ
ควรแจ้งให้หน่อย ขอบคุณมากนะคะ
น่ารักอ่ะ ครับ เหมือนอยู่ AI
อุ้ยขอโทษค่ะขอโทษขอโทษขอโทษ
โมเล็กตั้งใจทำงาน มันชัดชาดาดัดชัดชาชาดาดัดฮู้ จะมีรวมพลตรงนี้ค่ะ
ชาดาดา
เฮ้ยวันนี้นูมีบางกอกนี่
เดี๋ยวจะไปช็อปด้วยใช่ไหมไปช็อปด้วยไหมคะ ไม่แล้วใช่ไหมถ้าเสร็จก็คือลงได้เลย
อย่าเพิ่ง ประกาศแล้วเหรอ อุ้ย ลบก่อน
แนนอยู่ไหนอะ
อ้าวชาหายเอาอยู่นี่
แนนไม่ไปช็อปแล้วอาจจะไม่ไปช็อปแล้ว ใช้คำว่าอาจจะนะ เอ๊ะไปไหนก็นอ
นี่ไงอยู่ทางนี้ไงจ๊ะ
โอ้โห
ว้าวหายใจหายใจ
ฮึบ
ฮึบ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 โยโย่อุ้ยสวยอ่ะ สวยอ่ะ ขอหักกว่านี้ค่ะ เฮ้ยแต่ว่ามุมนี้สวยจังอ่ะ มุมนี้สวยมากเลยอ่ะ
จริงสวยมาก
feel ไอ้นี่เลยอะไอรินมันเนี่ยไอรินใน Club Friday ปะเนี่ย แดงแป๊ะ ไอรินใน Club Friday ปะ หู
สวยเกิน สวยจริงกล้องแตกแล้วมั้ง
หักอีกค่ะหักอีกเนาะ
เออ
ปากเจอกว่านี้ค่ะ
จิกอีกได้อีก
เอาอีก
นี่ว่าได้อีก
นี่ว่าคอไปได้อีกอ่ะ
อีกได้อีก จิกอีก
เอาดิเอาดิเออจริตมือ <laughs> ไอ้มูเล็ก เป็นดูว่า แต่ว่าชอบเวลาตั้งใจทำงาน หายใจหน่อย
หนูกินข้าวหรือยังลูก
ใช่
แล้วหุ่น
เชื่อป้าหิวหิวแน่นอน
สวยมากชอบ
สวยจึ้ง
ไปได้หรอ
พี่ไนท์ลินบอกใช่ไหมว่าลินไม่ชอบคนนี้ทำไมพี่ไนท์ต้องมาอยู่ข้างนางคนนี้ด้วย
เป็นอะไร
ไอลินรับบทอุ้ยอุ้ยโอ้โห โอ้โห โอ้โห
โหฟาดทีนี่หน้าแดงเลยนะ
<laughs> อย่าได้มีเรื่องกับเขาคนนี้ พี่ไนท์ลินไม่โอเคค่ะ ถ้าพี่ไนท์ยังไม่หยุดลินจะฟาดผมใส่พี่ไนท์เดี๋ยวนี้นี่คือผู้หญิงที่ดื่มในเจกิฟ
นี่คือผู้หญิงที่ดื่มเนเจอร์กิฟนะคะ
<laughs> สวยอะค่ะ <coughs> เฮ้ยพูดดีๆเดี๋ยวเขาแคปลงไปทวิต เนี่ยเกาะอกปุ๊บเป็นไอรินเลย พี่ไนท์ ยายคนนี้มันเป็นใคร ร้อนเนาะ ร้อนไหม แต่ว่าชุดก็ไม่น่าร้อนนะแต่ก็ดูร้อน
ใช่ปะ
เออ
อืม ต้องลอง เฮ้ย
หรือว่าร้อน
โดนอะไรมาครีมแน่เลย
เออไหนบอกว่า
ฮะ ไหนบอกไม่ปิด อาจจะเป็นแป้งพับอย่างอื่น
ได้ ห้างให้เกิน ให้ไม่เกิน3 ทุ่มค่ะ อุ้ยมันรวบตึงอะเนาะก็เลยแบบ ไหวไหม
แม่ลูก
มันรวบตึงไงมันปวดหัว3 ทุ่มนะคะ3 ทุ่ม She's so hot เพลงนี้ Make me
Sweat
Make me
harder
Make me
lose my breath
Make me
water
เวลาตั้งใจทำงานก็คือสุดๆ พี่น้ำไม่ทาปากแดงมาด้วยอ่ะ
เออ
ถ้าทาปากแดงมาด้วยก็คือ
อ๋อนั่นไงจัดที่ให้รวมพลแล้ว
เอาละ
ได้ได้ ก็ดี ตรงนั้น
จะรวมตรงนั้นเหรอ
รวมได้ใช่ใช่รวมตรงนั้นทุกคนคะ เดี๋ยวเราจะมีรวมพลนะคะตรงนู้นค่ะ
ทุกคนค่ะมีรวมพลตรงนู้นนะคะแต่ว่ายังไปไม่ได้ค่ะหนูต้องอยู่ตรงนี้ก่อน
จัดไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ขออนุญาต
ไม่โดน
ขออนุญาตหาแผน
เฮ้ยตรงนั้นเราต้องฝากคนไลน์แล้วแหละ
ใช่แม่เดี๋ยวให้นัดไลฟ์ตรงนั้นฝั่งนัดก็ได้ที่หนู น่าจะอยู่ข้างหน้า
ไปดูก่อนว่าใครอยู่ บางกอกมาแล้วเหรอ
กล่องละ
บางกอกคณิกา จริงปะ
1 นาที
ทำไมเดียว หนูเปิดไปด้วย หนูดูไปด้วย
น่ารัก
ทุกคนค่ะเราสามารถดูไลน์นี้ไปได้แล้วก็ไปดูบางกอกด้วยได้ค่ะ
บางกอกมาแล้ว นี่ค่ะกุหลาบ สีแดง จบ ใช่ค่ะผมเยอะมากน่าจะต่อ แอร์พีทสะบัด
ผมเหมือนห่างม้า นี่ไงหนูกำลังจะเปิดแอป นี่จ้า กำลังเปิดแอป
หลอดคือหลอดใหญ่มั้ง ขออนุญาตเขาชอบนะ ขออนุญาตเขาใช้เสียงยัง ใช้เสียงได้ใช่ไหม
นี่มาแล้วมาแล้ว ดูไปด้วยจบดูสองจอเดี๋ยวคนเรา
หมายถึง TikTok แอปอื่นๆอ่ะ น้องจะไปเปลี่ยนชุดแล้วนะคะเดี๋ยวน้องไปเปลี่ยนชุดแล้วก็เดี๋ยวน้องมาตรงรวมพลนะคะเดี๋ยวไปรอตรงรวม
หิวไหมถามได้ปะ
นะ
ถามได้ปะหิวไหม ชา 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 ชาลอต โอเคจบไม่ต้องกินค่ะ
ไปแล้วโอเค ไป
ไม่หิวไม่หิว